ซื้อแป้งเย็นเทียร่าป๊อปคันที่1ค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้ายทอมมี่
ฮะ
นี่
โอ้ยกระต่ายไปไหนมาคะ
ฉันก็มาซื้อแป้งเย็นเทียร่าป๊อปคันที่ไงจ๊ะ
อุ้ยตายแล้วขอทานหน่อยสิ
ไม่ได้อยากได้ก็ไปซื้อเองจ้ะ
โอ้ฉันลืมพกเงินสดมาดิ
งั้นกลับบ้านแล้วก็ไปซื้อออนไลน์เลยอย่ะ
อุ๊ยได้ด้วยเหรอ
ได้สิ
เลิศมาสะดวกสบายดีจริงๆเลยอ่ะ
วันนี้กินอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อุ๊ย อ้ายตายแล้วทำไมคนสมัยเนี้ยชอบเดินกันเป็นคู่ๆนะเดินคนเดียวไม่เป็นหรือไงเนี่ยฮะ
อือหือนี่แกอิจฉาละสิ
ก็เออสิสงสัยชาติเนี้ยฉันต้องตายบนคานแน่ๆเลย เออว่าแต่แกเหอะได้ข่าวว่าเนื้อหอมไม่ใช่เหรอ
บ้าก็ไม่เท่าไหร่หรอกแกรู้ได้ไงอ่ะ
ก็แกฉีดน้ำหอมมาฉุนขนาดเนี้ยไม่ได้กินก็บ้าละ
นิดเดียวเอง
เออกินน้ำหอมมานิดเดียวแต่กลิ่นตัวแกน่ะฉุนมาก ฉันหลอกเล่นหรอกนะเออว่าแต่แกเถอะจะได้ยินเขาเมาส์มายังไงยังไง
ช่วงเนี้ยก็แค่มีผู้ชายมาติดพันน่ะ
อุ้ยตายแล้วอ่ะฉันอยากมีผู้ชายมาติดพันบ้างอะทำยังไงหรอ
นี่ไม่ยากฉันจะบอกแกให้ก็แค่ให้ผู้ชายยืมเงินไงแค่นี้ก็ติดพันแล้วนี่บางคน 2,000 3,000 ล่าสุดนี่ 5,000 นะ
อุ้ย ทำไปได้ อ๋อใหม่ เพิ่งไปดีกว่า <laughs> เฮ้ย ทำไปได้
ผิดตรงไหนอะ